มาเลาะเบิ่งกระเจ้า เลาะปิดน้ำนาพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ช่วงฤดูกาล ดำนาว่านเข้าบางคนกะ ว่านเอาบางคนกะดำเอาแต่กระส่วนน้อยนะพี่น้องเนาะ มันไปง่ายมาง่ายพี่น้องเอ้ยคู่มือเนี่ยบ่ต้องนอนนา สบายพี่น้องเอ้ย อันนี้เทียงหน้านี่เทียงหน้านั่งเล่นนี่พี่น้องเอ้ยนี่ ถ้าเอาไว้รีฝนยามฟ้าห้อง ปีนี้โพดเนาะน้ำเนาะ เกินไป เกินไป <laughs> ปีนี้น้ำดีพี่น้อง ทุ่งนา เมืองสกลนครในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ โอ้เจ้านี่เพิ่น ดำเอาเด้อเจ้านี่ กำลังดำพี่น้องไอ้ฝนดีพี่น้องไอ้บางคนดำดำล่าแต่ถ้าเข้าหน้าปังนะถ้าดำล่านี่ได้เกี่ยวล่าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเข้า หน้าปังดำตัวหัวปีก็ได้เกี่ยวตัวหัวปีพี่น้องเอ้ย อันนี้หน้าว่านโอ้ยหน้าว่านก็โพดโพดพี่น้องงาม บ่มีบังผิวเลยพี่น้องเอ้ย หน้าว่านเนี่ยงามหลาย เถียงนารีฝน ถนนหนทางตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้เทคอนกรีต สาเหตุที่เพิ่นยังบ่เทคอนกรีตคือ คนยังน้อยพี่น้องเอ้ยคนยังบ่ได้ออกมาหลาย แต่มีโครงการ สิได้เทอยู่ดอกพี่น้องเพราะหยังเพราะเพิ่นมีเสาไฟ มานา มีน้ำอยู่นาคนก็สิออกมาอยู่ให้อยู่นาพี่น้องเอ้ย ถึงบ่เทคอนกรีตก็ขอบคุณคือเก่าเพราะหยัง มันไปสบายพี่น้องเอ้ย ไปสบายมาสบาย คุณยายมานอนอยู่หน้าประจำ เจ้านี่ลกก้าผู้เดียวเลยลุยผู้เดียวเลยป่อลุยคนเดียวเลยบ่ โอ้เจ้าคือเก่งแท้ <laughs> ขออนุญาตขออนุญาตเด้อจากหน่อย โอ้เจ้าคือเก่งแท้เจ้าเนี่ย โคตรบ่จ้างเลย บ่จ้างเลยบ่ มาเบิ่งเพิ่นลกก้าพี่น้อง มามาเลาะเล่นน้ำเพิ่นนี่เพิ่นลกก้าพี่น้องนี่เพิ่นอยากเฮ็ด YouTube กับ Facebook ใครอยากเฮ็ดกับไปว่า สิบอกวิธีสมัครให้นี่เพิ่นลกก้านี่ แต่ยามเฮ็ด Facebook กับ YouTube หรือยามเจ้าถ่ายเจ้าก็สิระวังเสียงเพลง
ห้ามให้มีเสียงเพลงเนาะ
แม่นเสียงเพลงอันตรายเสียงเพลงว่าอันตรายหยังติดลิขสิทธิ์ขาว เออถ้าถ้าตอนเฮาบ่ผ่านนี่บ่ได้เลยถ้าเฮาบ่ทันผ่านถ้าเฮาผ่านแล้วได้บ่ได้ ได้อย่างเฮาจะได้แบ่งเงินเขา
อืม
นี่แหละ ถ่ายทงให้ทงนาปันพี่ปันน้องมึงแบบนี้แหละ
เขาว่าถ้าตามมันนะ เลยขอคำปรึกษาบ่แล้ว
พี่น้อง ลูกกา
คือจะเข็ดอยู่